บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณณคุณใดนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี เราจะมาดูด้วงกวาง ที่ลูกซูได้เลี้ยงไว้ช่วงหน้าแล้งนะ เอฟ ซี นะ มาดูว่า แต่ก่อนมันเป็นเป็นตัวหนอน เอฟ ซี ตอนนี้มันเป็นตัวขนาดไหนแล้วเป็นตัวด้วงหรือยังนะครับผม โอ้โอ้ เป็นเป็นเป็นยูอยู่บ่ล่ะ เออ
คุยอัดเม็ดนี่ไง
ขี้มันเหมือนกับปุ๋ยอัดเม็ดเหรอนะ
นี่น่ะเรื่องไหนอันปุระ
โอ้นี่นะนี่ ขี้ด้วงนี่เนาะขี้ด้วงกวาง
เละเลยใช่ไหม
แต่ยูมันยูปะเนาะอ๋อ มา
ไม่ไม่ไม่เคยอันไหน
เออขี้มันนี่
เละอันไหน
มาดิ ไอ้พวกถึงเนี่ยบอ อยู่เหรออยู่เนาะ มัน มันเป็นดวงอย่างโอ้
ดวงมันจะพูดนี่เยอะ
ยังยัง
ดวงจะลึกนี่เยอะ
ยังไม่ได้หรอกเอาสิเฮ้ยนี่ โอ้ยังยังไม่ได้เป็นดูนี่
ไม่กี่เลย
โอ้ยังไม่ได้เป็นยังอยู่
ว่ามันทันปั่นโดนแล้วเสือตัวหันเกีย
เอ้ยก็ เอ้ย
อ๋อหม้อไปเบะอีเสียน
ถึงกูสิเจอ
อ่าปั่นตอนน่าดอนเออตัวนี้นะ
อ่ะ
เด้อนะโอ้ยอาแซงนี่ไหนเด้
มาก็ก็เดี๋ยว
โอ้ยลิกเด้ไหนเด้
เอามา
ลือบังกอมบ่
เออมาบอกใหญ่ใหญ่ใหญ่ไป
เอออิสลาน่ะ
ใหญ่
อิสลา
ฮะนี่มันเริ่มสิเป็นแล้วนี่นะ ตัวเป็นน้ำมีค่อยบานเนี่ย
นี่อันรุ่นไหน
อืมเออ คือมันเบามันโตเบาเลย
อันปันรุ่นไหน
เออ
เละปุระตัวนั้น
เออ เพราะว่ามันจะขึ้นหากินเนี่ยคืนเนี่ยมันหากินใบใหม่นี่เด้ มันไม่ได้ว่าอยู่ซื้อมาเลย
อืมเกระ
ทำมาหากินเนี่ย
เออ
เกระอันนั้น
อืม
คุยอัดเม็ดอันนี้
เออ มันเป็นสัตว์พวกย่อยย่อยสลาย บ้านนี่ผมว่ากินได้เลยเนี่ย
มันเกี่ยวสลา
ปันเบ้ามันรู้ แต่ต่างหากเนี่ยนะ
เออมันเป็นรุ่นเล็ก
จ้า
อ่า นี่สิ นี่หน้าตาก็เริ่มเป็นคล้าย
ระวังในปลูกนั่นนะ
เออ แต่เบิ่งในยูทูบมันก็มีตัวผู้ตัวแม่เบิ่งออกเลยแต่ว่าเขาเบิ่งบอก ผู้แม่เบิ่งเดียวเลยเมียมากขั้วเลยแหละ จบเดี๋ยวซีว่าโอ้ยดราม่านะอย่าเพิ่งจะดราม่าเลยทีนะ
เออเรื่องชาวพูดปีนี้ก็ยังจะไปนะ
เอ๊ะ
จุทรอเกรนะจุ
ยังละยัง
เย่ อันนี้เป็นด้วงอะพี่นะด้วงด้วงกวางนะผม
เอาตัวมอก็ติด
มันจะมีด้วงกวางกับด้วงอ่าด้วงอะไรด้วงมะพร้าวบ่ นะครับผม นี่ด้วงที่มีเขาที่เขาแข่งกันนะครับที่เขาชนกันนะครับ เอฟ ซี นะ แต่หน้าช่วง
คือมีเกร
ช่วงเกี่ยวข้าวนะมันอาจจะเป็น
ถ้ามีเกรนะมีแล้วแหละ
เฮ้ยตายแล้ว มันบ่
เดี๋ยวนี้
เปลี่ยนอ่องที่ทำไมเรียนตะแกแล้วเราเรียนออกทำไม
เออ
เออ
ที่รู้ป่ะ
อืม
เรื่องแค่พวกมันยินโดนทาง
เออ เออนี่โอ้นี่ครับผม เออ เราไม่รู้ตัวก่อนนะว่ามันมันคือ
อ่องเบ้ว่าอ่องเหรอ
มันคือเออเออแม่ข้ามมันสิแม่ข้ามแหละ แต่ภาษาทางการว่าด้วง ด้วงกวาง ผมเลี้ยงอยู่บ้านยังไม่ได้เปิดเบิ่งอยู่จักปีใดเลยนี่ ประมาณยี่สิบตัวเนี่ยแหละ
ออกเขาระบุยักษ์ปัน
เออพูดแล้วโอ้โอ้
เอามาจ้ะ
เริ่มเทิมนี่ที นี่ครับผมนี่
นี่สุรานะ
แค่ให้นะมุดแค่เห็น
อืม นี่เพิ่นเสียโลกให้นานไอ้พี่นะบ่ได้เฮ็ดเล่นนั่นนี่ แต่ผมบ่ใหญ่มันก็คือสิ
คุย คุยนั่นนะ
ปุ๋ยชีวภาพนะครับนี่ ปุ่นเนาะขี้มันมีทั่วเนาะ
ลุงวัด ลุงวัดอกแตก
เพิ่นว่า
ทบสลา
เพิ่นว่าดินจนนิ่มนะครับใส่ให้นานนี่ เขานี่งามปีเดียวเห็นผลเลยนะครับผม เพราะว่ามันย่อยสลายมาแล้วนะครับผม
บัดบ่ทันดุยเลยกันไปโจะอันนี้ จ้ะ
บุมีไผเฮ็ดได้มีผู้เดียวนี่เฮ็ดได้
เออมีผู้เดียวนี่นะครับผม
เฮ็ดได้หมดเพียงแต่เฮ็ดบ่เฮ็ดเท่านั้น
ขี้ข้าน
อากาศนี่นะ
เออตายแล้ว โอ้ยบ่
อืม
เออตายแล้วโอ้ย
มาสิ
เออไม่
เพิ่นจำ
นี่มันเป็นบ่อนี่บ่
ที่อะไรที่
ไอ้เป็นบ่อนี่
อันนั้นคือ you know อันคือเยอะนะ
ยังยังยัง
มันก็รู้ตัวไหน
นี่มันเป็นล่างเนี่ย
นี่ไอ้ปั้นอยู่นี่จ้ะ
มันก็รู้ไหนมันไม่เน้นมันก็ตรงเลย
โอ้ คนโตมันนี่ยังนี่
เลยพันน่ะ
แม่นคือ
เนี่ย
เอ๊ะ
แม่นเลยบ่
ไม่ล่ะกลายพันล่ะมันไม่นะ
ในไอ้ปั้นไว้
มันมันมาตรงนี้นี่เออ
ตัวไหนอันปั้นอยู่เฮือไหนจ้ะ
หมอละ
โอ้เป็นเนาะโอ้ยนี่ นี่ไม่นี่มันกินนะนี่มันเป็นอ่างอมันเลย เออ
ไม่คำ
เออ เออทีนั้นดูนี่ มันมาจากนี่นะครับที่จอบสับมันไอ้ทีนะนี่
เริ่มเริ่มเปลี่ยนแปลง
เออนี่อ๋อนี่แข่งถือมือนี่นี่นี่
โอ้
โอ้นี่ที่นี่ขี้มันผมนี่ นี่ขี้มันนะครับ อันนี้โตที่มันจะเป็นดวงนะครับผมนี่ โอ้มันเห็ดเบาแล้วเมื่อกี้นี่เนาะเบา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 
เริ่มเลย
เออมันเห็ดเบาแล้วมันนี่ โอ้ยช็อตเด็ดเมื่อกี้นี่ลืมเกือบนี่
มองกูปะจ้าเปลือยเลยยังไงก็ทีนี้
ไอ้พวกนี้มันจะเป็นคราบนะทีนะคราบมันนี่นะอันนี้
ล็อกนี่ต่างนอน
อันนี้เป็นคราบมัน
ปากก็ไม่
เฮ้ยนี่
นี่
นี่
เออแม่น
โอ้ยเมื่อกี้ดู นะครับจุดเริ่มต้น
โอ้ได้เริ่มเริ่มเริ่มเปลี่ยนแปลงไงเริ่มเปลี่ยนแปลง
เออ เริ่มเปลี่ยนแปลงจะเป็นตัวด้วงแล้วนะครับผม
จะเป็นไอ้เป็นเงาะไอ้เป็นเงาะ
ไอ้ส่วนที่พวกนี้เป็นเป็นคราบมันเนาะ
จากเงยเตะตะกี้เลยบอกเลยเงยเตะ
เออเนี่ย นี่ครับนี่
เงยเตะตรงนี้ปั้นตรงนี้
อันนี้
เทียบกัน
อันนี้มันมาจากนี่สินี่นี่คือตัวนี้แหละ แต่ข้างในตัวนี้มันเป็นตัวนี้นี่นะนี่
เริ่มเป็นใช่ไหม
เออ มันจะทำเป็นเบ้าอยู่ใต้ดินนะไอ้ทีนะนี่
เริ่มเปลี่ยนอย่างเดียว
แต่ว่ามันก็มรณภาพก่อนอืมไป โอ้ยทีนะ โอ้ผมก็นี่อันนี้ไม่ได้ขี้ที่ไหนนี่บนนี่
ไอ้ปั้นเฉย
เออนี่นี่นี่เป็นคราบมันสิโอ้ สุดช็อกสุดตื่นเต้นเลยพี่นะ เพิ่งเคยเห็นนะโอ้ว่ามันไม่แต่ก่อนผมรู้จักมันเป็นอย่างไรมันยังนี่วะ โอ้นี่คือจุด จุดที่มันจะกลายเป็นด้วงไอ้ทีนะโอ้ โอ้ยนะ
เริ่มเปลี่ยนแปลง
เออ จะเปลี่ยนรูปร่างทางกายภาพแล้ว เฮ้ย ใส่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมซื้อมือเลี้ยงอยู่บ้านคนครับ
นี่ดูอาจารย์
เอ้ยแต่ก่อนนั้นยังอยู่นะ
เพิ่มแกรน
เออ
เดี๋ยวตอนนี้เออ
เออ
ไม่อยู่ก็มีนี่นั่นนี่
อืม
ตู้ แดง
นี่ เอฟ ซี นะวัฏจักรของด้วงครับผม เออผมก็เพิ่งเห็นครั้งแรกนะ เอฟ ซี นะ ความคิดไม่ฝันมาจะเป็นแบบนี้นะครับผม ครั้งแรกในชีวิต อืม เดี๋ยวกลับไปเลี้ยงก่อน เอฟ ซี อืม น่าจะบ่มีเนาะ
นี่
โอ้โอ้ใหญ่โอ้ โห
จะพูดอะไรปะท้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะนี่ครับบอย นี่ โอเค เฮ้ยเอาไหมบอกว่า เฮ้ย ไม่ทำเบ้าแล้วนะมันเป็นเบ้าเลยเนาะ เอ้า big size ซี big size เลยนะครับผม
เรื่องเดียวอยู่เนาะ
อืม แม่นบ่
เอาไปเอาไป
ไม่เป็นนอนนี่นี่เป็นนี่นี่ นี่ไม่ทำเป็นเบ้าใช่นี่ขุดทำเบ้าแล้วนี่ นี่เห็นไหมมันจะเริ่มเป็นเป็นร่างแล้ว
ไอ้ปั้นกับบี
นะครับผม เออ
ไม่ไม่เหรอ
นะ
ไม่เหรอ
นี่เลย อืม อันนี้ปีเดียวเนาะเนาะ ปุ๋ยมันสีใบใหม่นะครับผม
เออเลือดปั้นแต่ว่างคือ
เออ
เอาเวอร์เซ่
ถึกฝนถึงยังกับบนเรือนครับ มุนปุยเป็นปุ๋ยเลยนะครับผม ลงให้หน้าปุ๊บก็
มาคือปั้นกระแดงหรือว่าอะไรเถอะมาคือ
เข้ากับกินปั๊บนะครับ อีกอยเผาทิมนะครับผม
บัตรตะลูกเที่ยวเลย
ถ้าขยันก็โอเคนะถ้าขยันนะครับ
อะไรกันนะ
แต่สมัครคือว่าบ่ขยัน
เออจะ
อืม
ที่นี่ว่ามียาม
อืม มันก็เป็นการลดต้นทุนปุ๋ยเคมีเนาะ อ่ะเลยกองสุดท้ายไอ้ทีนะ โอ้เป็นภาพที่ลูกเกิบไปช่วยหมด โยกเกิบกระบุกกระบใส่
ไอ้
นี่จะปั้นยังไงอ่ะ
จุดเริ่มต้นของปุ๋ยที่ปุ๋ยแบบนี้นะครับผม ปีเดียวครับปีเดียวพ้นปีครับตึกผลเนี่ย
มือเถอะก็มาละ
ตึกผลเนี่ยก็จบนะ
มือเถอะก็มา
เฮ้ยตึกไป ตัวนี้แห้งเนี่ยบุยู่เนี่ย
เดอะ มุเดอะมุมุ
เออ ตัวนี้น่าสิบุมีครับผมเพราะว่ามัน
อืมโค
บ่บ่ชื้นนะครับผม บ่มีตัวนี้ โอ้โหหอยไปตายแล้ว อืม
มันก็
แห้งเนาะมันบ่อยู่แล้วสิมันตายมันก็บ่มี
มันมีมัน
เออ
มันโค้น้องกัน
คือเนาะ
เจอนี่เนาะ
โอเค โอเคครับผม เอฟ ซี การมาดู ดวงนอนดวงกวางครับผมมาดูวัฏจักรของมันครับผม วันนี้ได้เห็นช็อตเด็ดนะครับ
ดวงมะพร้าวไปต่างห้างที่
มะพร้าวตะฮัก ดวงมะพร้าวตะฮัก
นี่
โอเคนะครับผมไป เอฟ ซี เราขึ้นไปเลี้ยงเพิ่มเติมกับที่เราเลี้ยงไว้ก่อนนะครับ
นี่ที่จริงว่าไรเลยก็ได้
เออ มันตายละ
เออล่ะเนี่ย
คุยคุยอะไรเนี่ยตอนเราให้เดิน
โอเคครับคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับผม เอฟ ซี รอครับสวัสดีครับ